เอ็นหอยจอบเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
ค่อนข้างจะ ต้องเป็นเชฟที่มีประสบการณ์เท่านั้น ทำแล้วถึงจะอร่อย
ก็มาเจอกับปรางแล้วนะคะ ก็วันนี้ ขอแนะนำ แขกรับเชิญนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าของโรงงานของ TNK Foods Online นะคะทุกคน ชื่อคุณไก่นะ สวัสดีคุณไก่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็
เลยครับ
วันนี้เนี่ยคุณไก่จะมา เล่าเรื่องของอาหารทะเลชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า ท่านบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยที่บ้านปรางเนี่ยมีเยอะมากเลย แต่ปรางเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยจริงๆว่า
เกาะลันตาครับ
มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ที่เกาะลันตามันแตกต่างกันยังไงคะแต่วันนี้ได้มาเจอแบบกูรูที่รู้เรื่องนี้จริงๆ แล้วก็จะมาบอกกับปรางแล้วก็ทุกๆคนให้ฟังนะคะว่าความแตกต่างของอาหารทะเลตัวเนี้ย มันเป็นยังไงนะคะ นั่นก็คือ นี่เลย
หอยจอบ
หอยจอบหรือเรียกว่าเอ็นหอยก็ได้นะคะเอ็นหอยจอบนะคะทุกคน
เอ็นหอยจอบ
ทีนี้ ฟังถามคุณไก่หน่อยค่ะว่า เอ็นหอยจอบเนี่ย มันมีแยกเพศ ยังไงอะไรยังไงบ้างอะคะ
อ่า หลักๆเนี่ยจะมีอยู่สามชนิด
หลักๆมีอยู่สามชนิดอ่า
นะครับ เจ้าเจ้าตัวเนี้ยหอยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าถ้าทางใต้เนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่า
หอยตรายาง
หอยตรายาง ครับทางภาคใต้จะเรียกชื่อนี้
หอยตรายางโอ้โอเค
แต่ถ้าทางฝั่งฝั่งอ่าวไทยฝั่งชุมพรฝั่งระยอง
ค่ะ
ตราดเขาจะเรียกว่าหอยจอบ
อืม อ๋อก็คือมีหลากหลายชื่อแล้วแต่พื้นที่
นะฮะ ครับแต่ว่าเจ้าหอยจอบแล้วก็หอยตรายางเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีตัวผู้ตัวเมีย
อืม
แล้วก็จะมีหอยกระเทยด้วย
หอยกระเทย
ครับซึ่ง
ทุกคน
ซึ่งมันจะผู้ก็ไม่ผู้จะเมียก็ไม่เมีย
มีหอยกระเทย <laughs> อ้าวแล้วทีนี้มันต้องดูยังไงคะเราถึงจะรู้ว่าอันไหนผู้อันไหนเมียอันไหนกระเทย
อ่า สังเกต สังเกต อ่าถ้าถ้าเป็นตัวเมียนะครับ
<laughs> ค่ะ
ทรงเขาเนี่ย
อ่าไหนลองดูใกล้ๆกันนะคะทุกคน
ทรงเขาจะประมาณนี้เนี่ยนี่คือตัวเมีย เนี่ยครับ
อันนี้คือตัวเมีย
ตัวเมียคือทรงจะประมาณนี้จะออกแบบคล้ายๆรูปหัวใจ
แล้วสีเขาก็จะเนียนไปเลยนะคะ
สีจะขาว
ขาวเนียน
ครับ
ไม่มีลาย
ไม่มีลาย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ
อันนี้คือหอยจอบตัวเอ้ยเอ็นหอยตัวเมีย
ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ตัวเมียนี่มีข้อดีคือไม่เหนียว
ไม่เหนียวอ่า
นุ่มเนื้อหวานอร่อย
อืม
นะครับส่วนอันนี้คือตัวผู้
อ่าตัวผู้จะมีลายเหมือนลายเป็นเส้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 นเนาะ
อ่ามีเส้นดำแทรกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สีจะค้ำๆอันเนี้ยทางใต้เรียกหอยตรายาง
หอยตรายาง
เกาะลันตาก็มีเยอะ
อืมบ้านเราเอง
แต่ว่า รสชาติเนี่ยจะสู้ ตัวเมียไม่ได้
ตัวเมียไม่ได้ตัวเมียจะมีความนุ่มกว่า
ครับตัวนี้จะออกเหนียวนิดๆและความหวานก็จะสู้เจ้าตัว
เหนียวเหนียวอ่า ตัวเมียไม่ได้เลย
ตัวเมียไม่ได้เลย
ตัวผู้จะมีความเหนียวโอเค
อีกทรงหนึ่งก็คือเรียกว่าหอยกระเทยนะครับ
หอยกระเทยอ่ะนะซูมใกล้
คือตัวเนี้ยมันจะออกผู้ก็ไม่ผู้เมียก็ไม่เมีย
ๆอ๋อก็คือกึ่งกึ่งเนาะ
นะครับ กึ่งกึ่งจะเหนียวก็ไม่เหนียวทีเดียว
อืม
จะนุ่มก็ไม่นุ่มทีเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเราทานเจ้าหอยเอ็นหอยจอบเนี่ย ต้องสังเกตดูว่าเป็นสีอะไรถ้าเป็นสีนี้ดีที่สุดครับอร่อย
ค่ะ
สีเนี้ย
the best เลยใช่ไหม the best เลยใช่ไหมคะ
ทั้งสามตัวเนี่ยคืออันนี้อันนี้คืออันดับหนึ่งเลย
อันนี้อันดับสอง
อร่อยนุ่มอันนี้จะอันดับสอง
และอันนี้อันดับสาม
เอ่อจริงๆแล้วเจ้าตัวตัวนี้จะต้องอันดับสอง
จริงๆอันนี้เพราะว่ามันผสมเนาะใช่อันนี้น่าจะมีความนุ่มกว่าแต่อันนี้จะเหนียวสุด
ใช่ครับกลางๆ แต่ถ้าตัวผู้เนี่ยแนะนำว่า ไม่ไม่ควรทานมันไม่อร่อย
อ่าฮะ
ถ้าเราลวกนานๆยิ่งทานไม่ได้เลย
มันจะยิ่ง
มันจะเป็นเหมือนหนังยางเอ็นหอยจอบเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
ค่อนข้างจะ ต้องเป็นเชฟที่มีประสบการณ์เท่านั้น ทำแล้วถึงจะอร่อย
อืม
เพราะว่า <coughs> หอยตัวเนี้ยเอ่อบางบางประเทศเขาทานดิบ อย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยก็ทานดิบเลย
ทานดิบด้วยเหรอคะ อ่าแต่ว่าต้องเป็นตัวเมียนะใช่ไหมเพราะว่ามันนิ่ม
แต่ต้องเป็นชนิด ตัวเมีย ใช่ มันนิ่ม
อ่า
แล้วก็ วิธีการทำแต่ละเมนูเนี่ย เอ่อหอยตัวเนี้ยโดนไฟนานไม่ได้ โดนความร้อนมากก็ไม่ได้ถ้าเป็นเมนูเอ่อ
อ่า
ผัดชายกตัวอย่าง <coughs> ผัดชาเนี่ย ต้องใส่สุดท้ายเลย
อืมลำดับสุดท้ายของการทำเมนูนี้เลย
นะครับ ปรุงเครื่องใส่ซอสใส่พริกใส่น้ำตาลอะไรตามใจชอบแล้วก็
อืม
หอยเนี่ยตัวเจ้าเนื้อหอยเนี่ยเนื้อหอยจอบเนี่ยต้องใส่สุดท้าย
ต้องใส่สุดท้ายมันถึงจะเด็ด
มันถึงจะ ไม่เหนียว แล้วเนื้อจะออกหวานนุ่ม
อ่า
นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเมนูลวกจิ้มเนี่ยก็ดีนะลวกจิ้มนี่จะได้ชิมแบบเนื้อหอยเต็มๆเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
ถ้าไม่จิ้มก็หวานแล้วโดยธรรมชาติ
ก็หวานแล้วถ้าถ้าเป็นตัวตัวเมีย ที่ไม่เหนียว
อืม
ไม่จิ้มก็อร่อย
ไม่จิ้มก็อร่อยโอ้
ครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่จริง
ทดลองทำแล้วก็ให้ชิมด้วยเลย
ๆค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยทางเรานะคะแล้วก็ทางทีมคุณไก่แล้วก็ทีมแม่ครัวที่อยู่ข้างหลังนะคะก็จะมาลองทำ
นะครับ
เอ็นหอยตัวนี้นะคะหรือหอยจอบนะคะก็ เดี๋ยวเราจะไปดูในช่วงต่อไปนะคะว่าเราจะไปทำเมนูอะไรกันบ้างนะคะกับ
เนื่องจากว่า เจ้าหอยจอบเนี่ยเนื้อมันนุ่มอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าที่เราใส่ไปเนี่ยทั้งตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยคือเพิ่มความหอม
เพื่อเพิ่มความหอมให้กับ
เพิ่มเพิ่มความหอมให้เขานิดนึง
อืม
นะครับ
ไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะแต่ประเด็นหลักคือต้องเป็นน้ำที่เดือดจัดๆก่อนเนาะ
ไม่ต้องเยอะ ครับก็ตอนเนี้ย เราเดี๋ยวเร่งไฟให้น้ำเดือดจัด
โอเคค่ะอันนี้คือ
สังเกตว่าน้ำจะออกสี
เราต้มน้ำแล้วเราก็ ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะแล้วก็ต้มให้น้ำเดือดจัดๆเลยนะคะ
ครับ เดือด ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอา พอหลังจากน้ำเดือด เราต้องดับแก๊สเลย
อ่า
ดับแก๊สเลยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเดือดเกินไปเนี่ยเจ้าหอยตัวเนี้ยจะเหนียว จะเหนียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคในการทำเอ็นหอยที่อร่อยเนี่ย น้ำน้ำต้องไม่เดือด นะครับแล้วลวกห้ามนาน ห้ามนาน
เคล็ดลับ
เต็มที่ไม่เกินสามสิบวิ
สามสิบวินาทีถือว่าเร็วมากนะคะเร็วมากจริง
สามสิบวินาที อันนี้ตอนนี้น้ำเดือดแล้วฮะจะเห็นว่าน้ำเดือดแล้ว
ๆลองมาดูได้เลยนะคะว่าตอนนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดับแก๊สเลยเนี่ยน้ำเดือดแล้ว เราจะดับแก๊สเลยนะครับดับเลย ปึ๊บอ่าดับละ
โอเคค่ะ
ทีนี้เราจะใส่เอ็นหอยลงไป นะครับสามตัวหอยตัวเมีย ตัวเมียตัวที่หนึ่ง หอยกระเทยตัวที่สอง นะครับ แล้วก็หอยตัวผู้ตัวที่สาม ใส่ลงไปละ ก็คนนิดนึงคนนิดนึงคนนิดนึงจะเห็นว่า
แล้วก็ สามสิบวิเนาะ
ครับนับในใจได้เลยครับหนึ่งถึงสามสิบ เนี่ยคนนิดนึงจะเห็นว่าหอยหดตัวแล้วเห็นไหมครับ
อ่า
หดตัวแล้วเนี่ย หดตัวแล้ว
ใช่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 
เห็นชัดเลย ว่าหอยหดตัวแล้ว เนี่ยนะครับ เนี่ย เนี่ยหดตัวแล้ว น้ำน้ำน้ำจะเปลี่ยนสีออกขุ่นๆนิดนึงเพราะว่า เอ่อน้ำในตัวหอยเนี่ยเขาออกมา
อืม
นะครับเขาออกพอแล้วเนี่ยเนี่ย
ได้แล้วค่ะสามสิบวิเนาะโอเค
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมจะตักขึ้น นะครับตักขึ้นมา อันนี้อันนี้จะนานเกินไปนิดนึงด้วยซ้ำไป น่าจะเกินสามสิบวิไปละ เนี่ยตัวที่สองจะเห็น จะเห็นว่าเขาเปลี่ยนไป นะครับตัวที่สามอ่า
เดี๋ยวมาดูหน้าตาคร่าวๆนะคะอ่า
เดี๋ยวผมจะให้ น้องมาปรางชิม
โอเคได้เลยค่ะ
<laughs> แล้วจะรู้ว่าแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวรอเย็นแป๊บหนึ่งนะ
นี้ลองลองมาดูใกล้ๆนะคะทุกคนว่าแบบหลังจากที่ได้ทำการ ลวกเขา โดยใช้เวลาแค่สามสิบวินาทีนะคะโดยประมาณแต่เมื่อกี้เราอาจจะเลยมานิดนึงเราจะเห็นว่าจากตอนแรกอ่ะที่ชิ้นเขาจะใหญ่เนาะกลายเป็นว่าพอโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยชิ้นเขาก็จะหดตัวลงแล้วก็มีความเด้งพอสมควรนะคะ นี่ทุกคน
ใช่จะเด้งด้วยกันลูกชิ้น
นี่
ทีนี้เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวผมจะลองดมดูนิดนึง
เป็นไงคะเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่
คือคือจะได้กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ
ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด อืม
กลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดอ่อน
แล้วก็ไม่ค่อยได้กลิ่นคาวเลยนะคะไม่มีเลยนะ
ๆครับ
ทีนี้เดี๋ยวคุณไก่เนี่ยจะให้ปางเป็นคนชิมนะคะว่า
ชิม นะครับ
จริงหรือเปล่าที่คุณไก่บอกปางเมื่อกี้ว่าแต่ละเพศเนี่ยความเหนียวนุ่มเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวปางจะเริ่มเลยเรา
อันนี้เดี๋ยวจะหั่นเป็นสองนะครับ
การชิมเนี่ยชิมคนเดียว confirm ไม่พอค่ะ เราต้องให้หลายคนชิมนะคะ
ฮะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูสีข้างในด้วย
โอเค
จะเห็นสีข้างในด้วย ตอนที่เราลวก
ลองมาดูสีใกล้ๆได้เลยนะคะ หลังจากที่เราลวกไปแล้วสีข้างในของตัว
นี่ครับ
อ่าเอ็นหอย
นี่จะเห็นว่าตัวนี้ยังเด้งๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยกำลังดี
อ่าอ่าโอเค
ประมาณอารมณ์เหมือนประมาณอะไรอะ
แลป่ะคะแลแบบคือข้างในมันจะไม่สุกจนป้างขออนุญาตชิมก่อนนะคะทุกคน
เหมือน
อันนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ นี่ตัวเมียนะคะ ไม่เหนียวเลยอะ
ใช่ไหม ตัวเมียจะไม่เหนียว ออกหวานในปาก แล้วก็นุ่มๆ
ไม่เหนียว
อันนี้คือรส
นุ่มเด้งค่ะทุกคน
รสชาติเอ็นหอยที่แบบของแท้ที่แบบคนดูเป็นนะ แล้วก็ถ้าถ้าเลือกซื้อเป็นเนี่ยจะได้ของที่ดีมากนะครับ
อืม
แล้วก็เทคนิคที่สำคัญเลยคือ ห้ามลวกหรือว่าต้มนานๆไม่ได้ นับในใจไปเลยครับ
อืม
สามสิบวิ ถ้าเป็นผัดฉ่าก็ลงสุดท้ายเดี๋ยวผมจะลวกแบบนานๆให้ดูตัวหนึ่ง
อ่า อ่า เดี๋ยวจะเป็นเคสที่สองนะคะที่เราจะลองดูนะคะ
นะฮะ แล้วจะ
จะเดิม
ให้ชิมว่าชิมแล้วมันจะแบบจะเหมือนหนังยาง
คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย แต่แต่ปางเชื่อว่าจริงๆอ่ะ คนที่เคยกินเอ็นหอยจะมีประสบการณ์เรื่องการกินเอ็นหอยแบบเหมือนหนังยางมาก่อนนะ เพราะว่าปางเคยจริงๆ แสดงว่าร้านที่เราไปกินเนี่ย เอ่อ คนทำครัวเขาอาจจะไม่รู้แล้วก็อาจจะไม่เป็นประสบการณ์หรือเปล่า
ต้องต้องเป็นเรื่องของเทคนิค
เทคนิคอ๋อเทคนิคและความชำนาญ
ความชำนาญนะครับ บางคนคิดว่า เอ๊ะ สามสิบวิจะสุกเหรอกลัวดิบ จริงๆแล้วหอยตัวนี้เนื้อเขานุ่ม
จริงๆไม่ อ่า แต่นุ่มจริงนะคะเมื่อกี้นุ่มจริง
สะดุ้งไฟ สะดุ้งไฟก็สุกแล้ว ที่สองก็จะเป็น
ตัวที่สองค่ะ จะเป็น
กระเทย
กระเทยอ่า
นะครับ ตัวนี้ก็จะกึ่งๆนะครับ จะเหนียวก็ไม่เหนียวทีเดียว จะนุ่มก็ไม่นุ่มดูสี
ดูจริงๆดูจากจากการหั่นได้เลยนะคะ ว่ามันจะมีความเหนียวกว่าตอนที่เป็นตัวเมียนะ
อ่า เนี่ยฮะจะเป็นเส้นละ จะเป็นเส้นละ
จะมีเส้นขีดขีดอยู่ข้างในนะคะ ดำ
แต่เทียบกับตัวเมียเนี่ย ตัวเมียจะไม่มีเส้น
ๆ อ่า
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมแบ่งสีเนาะ
แบ่งสี่ค่ะเดี๋ยว
ตัวนี้เล็ก
เดี๋ยวเราจะให้จริงๆหลายคนได้เทสเนาะ เพื่อความหลากหลาย ถ้าปังเทสคนเดียวเดี๋ยว ทุกคนจะหาว่าลำเอียงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่า
อ่าลองลองลอง
ขออนุญาต
ลองชิม
ขอต้มหน่อยค่ะ
ตัวที่สอง
โอเค อันนี้ตัวที่สองนะคะทุกคน จากการจิ้มแล้วบอกว่ารู้สึกว่ามันมีความ เหนียวกว่าเมื่อกี้ นี่ค่ะ ดูไกลๆ อ่า ดูเนื้อไกลๆ อ่า โอเค
จะหนืดหนืดหนืดนิดนึง
คือมันเหมือนแบบว่า ขอบของเขาอะ จะหนืดหน่อย แต่ข้างในอะจะมีความนุ่มอยู่บ้าง เนื่องจากว่าเขาผสมผู้กับเมีย
ตัวตัวที่สาม
แต่ก็ไม่ได้เหนียวจนเกินไปนะคะอันนี้
อันนี้คือตัวผู้เลย นะครับจะเห็นเลยว่าสีเนี่ยเป็นเส้นแตกนะฮะเส้นแตกชัดเจน
ชัดเจนอืม
นะครับเนี่ยนะฮะค้ำสีจะค้ำค้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะติดดำอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เส้นแตกอย่างเงี้ยนี่อันนี้คือตัวผู้
อืม
อาจจะเหนียว ถ้าลวกนานนี่จะทานไม่ได้เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ
ตัดให้ดู
อ่า ดูเนื้อข้างในนะคะทุกคน ดูจากการตัดเราก็รู้แล้วว่ามันเหนียวกว่าทุกชิ้นที่เราหั่นมานะคะ
เนี่ยฮะ มันจะเป็นเส้น
<laughs> นี่นะคะ อันนี้คือตัวผู้นะคะทุกคน น้องบอกว่า หนืดสุด
หนืด
แห้งสุด
มันจะหนืดไปเลย
เพราะว่าความรู้สึกคือตอนที่กินของตัวเมีย คือมันจะนุ่มไปเลย นุ่มไปเลย จริงๆ แต่ว่าพอเป็นตัวผู้อ่ะ
ใช่
คือเคี้ยวไปอ่ะ มันจะแห้ง มันรู้สึกแห้ง คือเนื้อมันไม่ไม่ฉ่ำเท่าตัวเมียอย่างนี้ดีกว่า แต่มันไม่ใช่ไม่ฉ่ำเลยนะ แต่มันจะไม่เท่าตัวเมีย ตัวเมียมันจะมี เนื้อ texture ที่ฉ่ำกว่า
ครับ
ฉ่ำกว่านุ่มกว่า ค่ะ
นี่คือ เอ็นหอยนะครับแล้วก็เทคนิคการการทำ
เทคนิคการทำนะคะ
นะครับง่ายๆคืออย่าอย่าลวกนาน
ง่ายๆใช่
อย่าให้ไฟแรง
เสร็จแล้วปุ๊บปิดไฟทันที
ดับแก๊ส
แล้วก็ใส่เอ็นหอยลงไปนะคะ ใช้เวลาแค่สามสิบวินาทีเท่านั้น จากนั้นเอาขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องนาน
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปให้คนต่อไปลองดีกว่าค่ะว่า เอ๊ะ มันจริงอย่างที่ปังบอกจริงหรือเปล่า ไป เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะคุณไก่เบื้องต้นขอบคุณค่ะ
อ่า